ชุติมนต์มุ่งเมืองค่ะ ก็มีปัญหาเรื่องน้ำตาลนะคะ เพราะว่าน้ำตาลสูง สี่ร้อยยี่สิบหก ไขมันมีนิดหน่อยความดันไม่มีค่ะ ไม่ได้รักษาเลย ก็มีแทบจะไม่มีค่ะ คือถ้าจะไม่รู้ตัวเลยว่ามีน้ำตาลสูงจนแบบเมื่อประมาณกุมภาถึงเมษาท้อง แล้วก็ น้ำตาลมันเยอะเนาะ ก็เลยลูกก็เลยแท้งไป ก็คือ ยังไม่อยากไปโรงพยาบาลค่ะ ไม่อยากเป็นคนป่วยประจำโรงพยาบาล <laughs> พอดีลอง search ผลิตภัณฑ์ในอินเทอร์เน็ตอะค่ะ ดูใน Google แล้วก็ เจอตัวนี้แล้วนั่งไปนั่งดูรีวิวดูแบบเออเฮ้ยเขาท่าน่าสนใจ แล้วก็พอดีเจอโครงการนี้ด้วยก็เลยลองสมัครเข้ามา ก็คือ ถ้าเห็นผลก็จะแนะนำทางบ้านค่ะ เพราะว่าเบาหวานเป็นโรคประจำตระกูลค่ะ เป็นกันหมดเลย
อืม
ค่ะ ชื่อชุติมนต์มุ่งเมืองค่ะ ก็มีการควบคุมน้ำตาลค่ะ คือแบบงดพวกของหวานพวกเค้กอะไรอย่างนี้ลดลงไปด้วยน้ำอัดลม
อ๋อ ก็คือ
จากที่แบบกินแทนน้ำมันแล้วเป็นลิตรๆก็ลดลงไม่กินมาดื่มชาแทนนะ ก็ตอนทานมันก็ไม่ค่อยรู้สึกอะไรค่ะ คือเหมือนเรากินดื่มน้ำปกติ
อืมนะคะ
ก็คือถ้าอยู่ที่กรุงเทพจะได้ทานตลอดค่ะ แต่ถ้าวันไหนออกไซต์ต่างจังหวัดวันนั้นอาจจะไม่ได้ทาน เพราะว่าที่ต่างจังหวัดมันยังไม่พร้อมอุปกรณ์อะไรเงี้ย
แล้วเราออกต่างจังหวัด
ก็โอเคนะ น้ำตาลลดเราก็โอเค เพราะว่า ถ้าแค่ทานต่อเนื่องอ่ะน่าจะลดเยอะกว่านี้ด้วยซ้ำแต่ว่านี่คือไม่ได้ทานอย่างต่อเนื่องมันก็ได้ได้เท่านี้ก็ถือว่าอยู่ในระดับที่น่าพอใจค่ะ ก็ผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะคะ ถ้า มีโอกาสเนาะได้ลองรับประทานก็น่าจะลองอะค่ะ ก็ น่าจะเป็นอีกทางเลือกหนึ่งในการรักษาสุขภาพของตัวเอง อยากจะให้มีกิจกรรมแบบนี้ต่อค่ะ คือเพราะไปเล่าให้เพื่อนที่ทำงานฟังเขาก็สนใจกันหลายคน เพราะว่าที่ทำงานก็ผู้สูงอายุก็เยอะ
อ๋อแล้วมีปัญหาทางด้านนี้ด้วย
<laughs> ใช่ค่ะเบาหวานความดันไตรกลีเซอไรด์เนี่ยเป็นกันเยอะ เป็นพวกพี่ๆเขาพี่ผู้ชายเนาะเพราะว่าเขาแบบ ค่อนข้างแบบ party man กัน